ทีนี้ไปถึงโรคเรื้อรังไม่ติดต่ออีกอันหนึ่งซึ่งสร้างความทุกข์ทรมานให้กับผู้ป่วยเป็นโรคเรื้อรังที่สุดแสนจะยาวนานแล้วก็เป็นต้นเหตุที่จะเกิดมะเร็งในระยะสุดท้ายต่อมา
เดิมที่แรกเลยมันจะเกิดจากอาหารการกินเกิดจากพฤติกรรมการกินอยู่หลับนอนของเราทุกวันนี้แหละเริ่มมีโรงงานเริ่มมีโรงงานก็เริ่มไปทำงานกันวันหนึ่งไม่พอวันหนึ่งก็คือมีการต่อโอถ้าไม่มีโอไม่พอกินพอไปทำโอมันก็จะเลิกกลับมาสี่ห้าทุ่มมากินข้าวกลางคืนดึกดื่นแล้วก็นอนอาหารที่กินเข้าไปก็เป็นอาหารที่กินแบบง่ายๆ
ค่ะ
ชอบอะไรก็จะกินตัวนั้น คราวนี้มันมีปัญหาครับนอนดึก ตื่นสาย
อืม
อาหารก็เป็นอาหารที่ไม่มีคุณภาพเป็นอาหารขยะพิษกินแค่พอแล้วแล้วมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำเหลือง
ค่ะ
พอน้ำเหลืองเริ่มพิการเริ่มพักผ่อนไม่พอระบบเลือดไม่ดีคนเราอดนอนมากๆพักผ่อนไม่พอก็จะมีระบบเลือดลอยเขาบอกว่ามัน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 ภูมิต้านทานเราจะต่ำพอภูมิต้านทานต่ำคนเหล่านี้เนี่ยนะจะเริ่มเป็นภูมิแพ้ไม่รู้ตัว
อือฮึ
พอเริ่มเป็นภูมิแพ้ไม่รู้ตัวปุ๊บ ไม่สามารถจะต้านทานไวรัสได้ไอไวรัสโดยทั่วไปมันก็อยู่กับอากาศแล้วนี่แหละอยู่กับภาวะรอบๆตัวมันก็จะเริ่มเป็นหวัด
อืม ค่ะ
ผมจะพูดถึงเรื่องเรื่องกำเนิดมันก่อนเลยนะ
ค่ะ
พอคนเราเริ่มเป็นหวัด
อืม
หวัดโดยปกติแล้วโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะมันก็จะเป็นอยู่ได้แค่ประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ครับ
มันก็จะเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมา
วงจรของหวัดมันจะเกิดแก่เจ็บตายภายภายในเจ็ดวัน
ในร่างกายเรา ค่ะ
ถ้าวันที่แปดเราเริ่มเป็นหวัดอีกแสดงว่าภูมิแพ้ละเราเป็นภูมิแพ้ละเราไม่สามารถต้านทานไวรัสตัวนี้ได้
อืม
พอเป็นอยู่เรื่อยๆมันมีการสะสมเชื้อไวรัสอยู่ในตัว
อื
สะสมเชื้อไวรัสอยู่ในตัวแล้วเชื้อไวรัสนั้นน่ะมันก็เข้าไปแปลงร่าง
ม
เขาเรียกว่ามันกลายพันธุ์มันพัฒนาสายพันธุ์
แปลง อ๋อพัฒนาสายพันธุ์
พอมันพัฒนาสายพันธุ์อยู่ในตัวเราแล้วมันจะออกมาเป็นลักษณะไหนครับเนี่ย
อืม ออก
ถ้าหากว่ามันสะสมอยู่ภายในเยอะๆแล้วน้ำเหลืองก็พิการด้วยภูมิต้านทานก็ไม่มีด้วยมันจะออกมาเป็นลักษณะถ้าออกมาอ่อนที่สุดคือเริม
อืม เริ่ม
ครับ
มันปรากฏอย่างไร
เริมมันก็จะออกมาเป็นแผลริมอ่อนออกมาเป็นแผลที่เป็นติดเชื้อมีแผลแล้วออกมาเจ็บๆคันๆปวดแสบปวดร้อนตามริมฝีปากตามเนื้ออ่อนๆทั่วไป อันนี้คือเริม
อืม ค่ะ
เริมอ่อนที่สุดพอมันรุนแรงกว่าเริมขึ้นมานิดนึงมันก็จะเป็นพวกไฟลามทุ่ง
เป็นยังไงคะ
ไฟลามทุ่งจะออกมีสีแดงๆตามผิวหนังแล้วออกแสบออกร้อนคล้ายๆกับไฟไหม้คล้ายๆกับน้ำร้อนลวกคราวนี้ที่มันรุนแรงกว่าเริมก็คือขยุ่มตีนหมาครับเนี่ย
อืม
ขยุ่มตีนหมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับรอยตีนหมามันจะเป็นตรงนี้จุดหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นตรงนี้จุดหนึ่งมันจะกระจายไปทั่ว
อืม
มันจะเป็นตุ่มๆใสๆขึ้นมามีน้ำเหลืองเวลานั้นมันก็จะสุกและแตกออกเป็นน้ำเหลืองกระจายครับมีการกระจายไปเรื่อยๆทั่วตัวเขาต้องเรียกขยุ่มตีนหมา
มันเป็นเชื้อไวรัส
เป็นไวรัสที่มันมีการ
แพร่กระจายไปได้ตามน้ำเหลือง
พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาครับพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาแล้วแพร่กระจายไปได้ตามน้ำเหลือง
อืม คนนี้จะเป็นเฉพาะในตัวบุคคลนี้ไม่สามารถติดต่อข้ามข้ามบุคคลไปได้
ครับ ครับครับไม่ติดต่อข้ามบุคคลเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันจะเริ่มเป็นไวรัสที่ออกมาจากในกระดูกออกมาจากในตัวผุดออกมาครับ
อื
มันสะสมอยู่ในตัวเราผุดออกมาถ้าเรามีภูมิต้านทานดีเราจะสามารถต่อสู้กับมันได้แล้วมันจะหายได้
ม อืม ค่ะ
แต่ในเมื่อว่าเราเป็นภูมิต้านทานบกพร่องในร่างกายเราไม่สามารถจะผลิตไอ้ตัวที่มันเป็นภูมิต้านทานออกมาได้มันก็จะสู้มันไม่ได้พอสู้มันไม่ได้เนี่ยนะพอคนไม่รู้หลักในการรักษาก็จะไปหาหมอเป่า
อืม ค่ะ
ดับพิษเฉยๆ
คนโบราณใช่ไหมอ่า
ครับไปหาหมอเป่าแล้วก็เอายามาทาถ้าไปหาแผนปัจจุบันก็คือเอายาแก้ไข้ให้กินยาแก้อักเสบให้กินยาระงับเชื้อให้กินแต่ไม่มีการขับพิษออกไม่มีการประสาทน้ำเหลืองมันก็จะมีอาการฝังตัวอยู่ภายในเขาเรียกว่ามันหลบใน
อืม อืม อืม
อันนี้ยังไม่รุนแรงครับ
ค่ะ
มีรุนแรงกว่านี้อีกก็คือเป็น งูสวัด
งูสวัด
ถ้างูสวัดส่วนมากมันจะเป็นอยู่ที่สะดือบริเวณรอบสะดือแล้วมันจะออกซ้ายหรือออกขวา
อ๋อ
มันจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นเท่าๆกับสี่นิ้วคนน่ะแผ่นเท่าสี่นิ้วออกจากสะดือแล้วไปข้าง
อ๋อมันจะมีลักษณะเป็นปื้นเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็แดงๆใช่ไหมแล้วเป็นเม็ดใสๆ
ๆครับ เป็นปื้นเป็นแผ่นแดงๆครับ ออกเป็นเม็ดเม็ดใสๆแล้วเม็ดมันก็จะแตกพองครับตัวนี้ปวดแสบปวดร้อนมากครับ
ไหม อู้ อ๋อ
คนที่เป็นตัวนี้บางคนอาจตายได้
มันเป็นในกระดูกเหรอคะ
ครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการกินยาขับออกมากระทุ้งออกมาให้ออกมาให้หมดแล้วเรามารักษาภายนอกแล้วมันจะหายหายแล้วหายขาด
อืม ให้ออกมา อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นจากสะดือถ้าหากว่ามันข้ามสันหลังนะชักตายเลยนะ
อืม โอ้โห
อันตรายนะ
อืมค่ะ
เขาเป็นแล้วเขาจะพยายามไม่ให้ข้าม
ค่ะ
วิธีการก็คือรีบเป่าดับพิษไฟเอาไว้ก่อนไม่ให้ปวดแสบปวดร้อนแล้วเราก็ให้กินยากระทุ้งออกพอกินยากระทุ้งออกมันเป็นแผลไปที่ไหนให้เอายาทาที่นั่นแล้วยาที่ดีที่สุดผมบอกตรงนี้ไว้ให้จะได้ไปหาทำเอาเป็นวิทยาทาน
อืม ค่ะ
ยาตัวอื่นๆยังเป็นตัวรองจากตัวนี้ตัวนี้ดีที่สุดก็คือให้เอาสะเก็ดของต้นโพไปหาต้นโพที่อายุเป็นร้อยปี
อืม
มันจะมีเปลือกแห้งที่เขาแตกสะเก็ดออกมาเหมือนเกล็ดปลาไปแกะแกะเอามาแล้วเอามาเผาไฟเผาไฟให้เป็นถ่านแล้วเอามาบดเป็นผง
ค่ะ
ไปเอากะลามาอีกส่วนหนึ่งคราวนี้เอากะลามาเผาให้เป็นถ่านแล้วปล่อยให้กลายเป็นขี้เถ้าใช้ขี้เถ้ากะลานั้นเป็นส่วนประกอบ แล้วก็ไปหาเอาฝอยทองฝอยทองที่เป็นฝอยเล็กๆที่เขาเรียกว่าเครือเขาคำไอ้ฝอยทองฝอยเล็กๆที่เขาเอามากินเป็นสีเหลืองๆ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าต้นสายไหม
ค่ะ
เอามาโขกผสมกันสามอย่าง แล้วให้ไปหาหอยโข่งมาสักสิบกว่าตัวเขาเนี่ยเอามาใส่กระมังใส่กระแป๋งไว้
อืม
รอให้หอยโข่งเขาคายน้ำลายออกมาใช้น้ำลายหอยโข่งเป็นน้ำกระสาย เอามาประกอบใส่กันแล้วทาหนเดียวหายเลย
อืม
เพราะฉะนั้นต้องรักษาแต่เนิ่นๆแล้วต้องรักษาให้หายรักษาให้ถูกต้องถูกกรรมวิธี
อืม ค่ะ
ถ้าไปรักษาแต่ตามอาการมันไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันไม่หายครับไม่ต้องมีการกินยาประสาทน้ำเหลือง
ค่ะ ค่ะ
ใช้น้ำมันทารักษาแล้วมันก็จะต้องใช้อาหารที่ประกอบเข้าไปเป็นอาหารที่บำรุงน้ำเหลืองด้วย
ค่ะ ค่ะ
อาหารบำรุงน้ำเหลืองอาหารประสาทน้ำเหลืองเลยมันก็จะมีเป็นพวกขมฝาดเมา ยกตัวอย่างก็จะเช่นเป็นยอดชิงซี่
อืม
เป็นยอดขันทองพยาบาท เป็นยอดใบมะกาเป็นยอดชุมเห็ด
อืม
ผักเหล่านี้ ใบพลูคาวอย่างเงี้ย พวกนี้มันจะมีขมฝาดเมา
อืม ยอดชุมเห็ดกินได้เมาไหมคะ
ยอดชุบเห็ดเราก็เอามาถึงก็เอามาสักสองสามยอดเอามาปิ้งไฟ เอามาปิ้งไฟให้หอมๆแล้วเสร็จแล้วเราเป็นการฆ่าฤทธิ์มันด้วยถ้าเราไม่ปิ้งไฟเอามาทานแล้วมันจะเซาะท้องไซท้องเวลาทานแล้วเราจะปวดท้องก็เอามาทำเป็นผัก
ค่ะ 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 ค่ะ
มันจะสามารถรักษาได้
อืม เอาละค่ะแหมวันนี้ท่านผู้ชมความรู้นี่เต็มอิ่มเลยนะคะในเรื่องโรคเรื้อรังไม่ติดต่อซึ่งสำคัญมากปัจจุบันนี้เป็นกันอย่างมากมายเลยเพราะว่าในวิถีชีวิตคนในขณะนี้เนี่ยได้ประสบกับสารพิษจำนวนมหาศาลในขณะเดียวกันก็ไม่ได้กินสมุนไพรที่เป็นประโยชน์ภูมิแพ้จึงเกิดแล้วก็มีอาการต่างๆนานาอย่างที่เล่ามานี้นะคะไวรัสได้ลุกลามจากงูสวัดไฟลามทุ่งเริมขยุ่มตีนหมาอะไรเงี้ยแล้วก็จะลามไปจนถึงสะเก็ดเงินแล้วต่อไปก็จะเป็นทางมาของมะเร็งสำหรับวันนี้ดิฉันคิดว่า หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์สุนทรขอขอบพระคุณนะคะ
ครับ